ไอติมได้หนึ่ง
ขายแล้วค่ะ แต่ไม่มีคนซื้อเลย
บาท ค่ะตกแล้วนะคะ
มีแต่คนเอาใบไม้มาซื้อ
ใช่ค่ะ
เนี่ยใบไม้
ขายอะไรเหรอคะ
ขายของเล่นค่ะ
ขายอะไรบ้างอะคะ
อันนี้เป็นพวกไอติมค่ะนี่ของเล่นค่ะ
ขายยังไงอะคะ
อันนี้ห้าสิบค่ะ
อันนี้ห้าบาทค่ะ
อันนี้สิบห้า
อันนี้ก็ห้าบาท
ไม่เห็นเชิญชวนให้ซื้อเลยค่ะ งั้นลูกค้าก็จะเดินผ่านแล้วนะคะ
เชิญชวน
ก็ประกาศสิคะ
ว่า
ประกาศขายของอะ
ขายของ ของเล่น
ซื้อของ
ขายค่ะ
นะคะ
ไหมคะ
ขายค่ะ ขายของเล่นค่ะ
ของเล่นนะคะ ของเล่นนะคะ
ฮะ กระเป๋าอะไร กระเป๋า กระเป๋าอะไร
เชิญซื้อบอกสิ เชิญเชิญซื้อ
เชิญซื้อเลยค่ะ
กระเป๋าอะไรเพน
กระเป๋าอันนี้แม่ไปนะ